สวัสดีครับพบกับรายการดีทีวีเกมโชว์นะครับและอยู่กับผมเช่นเคยครับมิสเตอร์ดนั่นเองครับผมอันนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนสักแห่งนั่น,นแหละ 5, หรัสห้าครับดีเอ็มซีดมคใโอเคดูคัสสกินก่อนนะครับ ลิชช่านี่ชื่อว่าวอริลิตี้นะครับเป็นเชื่อของเครื่องดื่มกระป๋องชนิดหนึ่งเนี่ยครดูไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดมาก ดูคสัสคีดไปด้วยนะคผมผมก็แปร<ะ>ไม่ค่อยถูกเหกมือนกันก็เลยไม่กล้าแปรรู้สึกจะคุยกันอยู่นะฮะคุยเรื่องอ,อะไรก็ไม่รู้วัูจิลดึงเขาออกจากฝันร้าย บ้านละเบิดแม่ตายพ่อถูกจับเขาอาศัยอ,อ,อยู่ด้วยตัวเองนเต้มันสีวิไลคิงตั้งแต่เด็กอาชญยกรแต่เด็กเลย <c oughs> เอานิวชิมเลย <c oughs> ม,มันไปกระตุ้นนะฮะมันไปกระตุ้น in I knew my always heart crazy. wasn't นี่คือผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลังและลดอําหนัก v i ร i ลิตีนะครับผมจะดื่มมันเพื่อสุขภาพของตัวคุณเองมีอัปเดตเตอร์ด้วยครับผม

Flying around in spirit form. Yeah, in limbo. Virgil says it could be an effective intelligence gathering tool, but I can't do it Hi. So how did you do it before? It was triggered by extreme psychosomatic trauma. Nightmares. What are the nightmares? It's in the past now. เข้ามาทำอะไรก็ไม่รู้ดูแล้วไม่น่าจะใช้เรื่องดีครับอาจจะเข้ามาแล้วกมันน่าตลก I expected it to be bigger. A lot bigger. But then I was just a child when I was here. And I was in Limbo. What are you doing here? I'm escaping my nightmares. You came to Limbo to escape your nightmares. Yes. Hmm. Hmm. Hello, i will not here. Young, I do it All you have to do is retrace your steps back to the mixing room. Should be easy enough. Maybe. But the demons may sense you once you're in Limbo, so stay alert. And once I've reached the mixing room, you'll be able to descend deep down into the factory. And kill me a succulus. Oh, man, yang yeah, ying yeah. าบูนนนน๊นี่นี่มันคงมันเยทำไมฉีดเร็วยังพาก่รชีชครัสิบนาท,ทีเลยนะเอาละดูไม่ธรรมดาตกลงมาแล้ว

ออกวันนี้ไม่ตรงนู้นก็มีแต่ไหนกงได้อันนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตายดึงลงก่อนอืออ๋อตัองอยู่ตรงนู้นนี่แล้วทำไมกูไม่ไปทางนี้ล่ะมันอาจจะง่ายกว่าก็ได้เอา้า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 พาดอีกโอ้ยเนาะ ออกมานี่เลยอืมเฮ้ยมันก็ไปได้หลายทางครับฮึสและในหลายทางเนี่ยมันก็ดูไม่ธรรมดาออะเลยฮึต้องอาจจะมีแบบของนู่นให้เก็บหรือเปล่าอืมโอเคจ้ะฮึส เออถึงด้วยเออเฮ้ยฮกินเออตกไปเลยมุมมุมมุมไม่ได้หรอต้องยิงม,มันมุมออโอยโอ๊ย มานี่เลยม,ม,มานี่เลยมหมดยาัางหมดเถอะเฮ้ยไม่ค่อยถนัดบูกาการนี้เฮ้ยเฮ้ยอุ๊ยโอเคเฮ้ยอ,อมาซี่เฮ้ยโห อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อกนขอภอภัยจริงครับเฮ้ยผิดอันเฮ้ย okay. โอเคมันควบมันคอนโทนรลยากมากตัวอะไรเนี่ยตัโล,โลก่กล่องพร้อมใจอะไรนะเฮลไนอะโซมิน,ลนาล็อกมันนี่เลยอืออือเฮ้ยอ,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 อะไรอ่ะเฮ้ย ทำอะไรทำอะไรฮะทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคทำอะไรฮะเมื่อกี้ทำอะไรบอกหน่อยได้ไหมว่าทำอะไรต้องใช้สีแดงอย่างเดียวอือมันต้องฟาดมันต้องฟาด หดี๋ือจะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิชเออเออโอเคเฮ้ยเฮ้มือห่างจากคีย์บอร์ดไม่ได้เลยโอ้โหเออโอ้โหฟิวฟิว เด็ดเคตัวก็ไม่ใช่เล็กๆเกอาไรมานี่เอาเลยมาน,นี่ยเอาเลยอนนืออืออืออือมานี่ยมึง อื้อชุดใหญ่เนี่ยโถ่เอ้ยมันไม่เฟี้ยวเลยมีมไหมเนะมี่ยมึงเอาให้หมดปาดให้วาวอะเอาให้เรียบเฮ้ตรงนู้นเลือดสำคัญเลยทำไมกูไม่เห็นวะอโอเคมีอะไรอีกไหมนู่นเนี่ยทำไมจะไม่มีล่ะ กูจะไปยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ยอุ๊ชอุ๊ชไอ้ยโหแม่งพัสเซอร์่ะไม่ชอบเลยเอ้าชิบหายถูกเลยไม่ถึงอีกอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่จะเอาอย่างไงเนี่ยอูยต้องทำยังไงเนี่ยโอ้ยไม่เอาก็ได้วะไปะมันดาร์กซิเหลือเกินนะฮะเชินทางโอ้หเจอแล้วนี่้าอัปเกรดเลยเหลืออัปเกรดอะไรบ้างวะ โอเคสก,กิลใหม่ยวดูกันอื้ออื้อมันแงดาบมีแสงแล้วเจ๋งไปเลยอะ่ะอโอ้ยขนาดในโรงงานนี่ทำออกมายัางไงเจ๋งขนาดนี้อะไรอะไรนะอะไรมันงอกขึ้นมาเฮ้ช พึชพึชโอ้โหทำไมมันหลายชั้นหลายยิงเลยนี่ยยาวครับท่านผู้ชมโอเคมันเียไอ้โอ้โหนี่เลยนะอืม ยังไม่หมดแค่นี้หรอกนี่เลยที่มันชอบโผล่ไปทผนังเนี่ยเรียกมันว่าอะไรด,ดีวะฮึชมันหลายทางเกิละเกินนะครับอันนีเแี้ยดีสุดละฮึชเกือบเลยฮึชดึงขึ้นมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีอะไรบ้างมันต้องมีดิมันงั้จะทำทางมาเยอะๆทำไมข้างบนต้องมีชางแม่ไปไหนไเนี่น <c oughs> อืมมันกรพาอ๋ออยู่นี่นี่เองอ้าวตกอก <c oughs> เลือดหัวพัวพัวัวไป โอเคตรงนี้นี่ถึงแล้วถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพหรือเปล่าแคนาสท็อ t ดิสอ๋อต้องไปฟันมันก่อนโหมาทั้งไม่ชิมหายแข็งอื้อ

มาเอาให้เหลือ,อ,ลอนะครับมันมีอะไรวะนั่นเนี่ยบอกแล้วมันต้องมีอีที่มันห้อยออกมาเนี่ยอื้ออื้อมีกี่ตัววะสี่สิบตัวเมื่อกี้มันบอกฮึยเข้ามันไหนแล้วเนะี่ย่ะค่อยๆไปกัน ทางในห้างในโรงงานผลิตนำ้ำวีลูรูีิเราต้องมาทำลายหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับเรามันตัวเดสอยเยอร์อยู่แล้วไปที่ไหนก็ชิบหายที่นั่นทำไมจะทำอะไรว,วะเ,วเมื่อกี้ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดหนักให้ตัวเดียวเลยเออเอ้ย

เรื่อยเหรอฮะโอ้เอเซนเชนแน,นลแล้วอะไรเนะีรรร่ยเฟรนลี่ไฟไอ้ยะจะให้มันโดนตอนไหนแล้วนะฮะโอเคอุยนี่ก็อืมอืมอือ พชชชชอืมชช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 เป็นเละครับผมสิลคอมโบฟักยดนเตฟักยดนเตเลยก็ต้องยิงครับไม่ต้องบอกกรบต้องิงโพังง่ายอะเยชั นมันมีทางให้ไปสองทางไปเดี๋ยวอันนี้นีรู้เดี๋ยวโอ้โหแตกครับผมพุชพุชพุชนี่มันมันเยอะนะเนี่ยมันเยอะจัดพุชพุชเอ้ยน่นมีห้องอะไรเอานนี้ก่อนดีกว่าโอเค ดาวเขียวโอ้บานเลยลังใหม่บานเลยเดเอ็ดเอ็นซันนี่มันห้องเฮียอะไรนะถ้าถ้าถ้าเป็นผมผมก็จะพูดอย่างนี้นะ รู้เลยครับถ้าไปเหวแล้วมันจะชิบหายแน่นอนครับนั่นไงน,นั่นไงว่าแล้วนี่มอะไรนะฟันก็ไม่ขาดอคิวเดนเต้มานี่ดิมานี่อือเฮ้ย เออืออ <ừ>, เลมันมันยังไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแน่นอนครับตายอีแกแล้วใช่ไหมตายอีแกแล้วใช่ไหมตายอีแกแล้วใช่ไหมฮะออ้ออืออหมดไม่แจ้จบอยู่ไหนวะฮะทางมันเอ้ยโอ<ฮ>้ย<ฮ>ไม่ได้หรอกยังซื้ออะไรไม่ได้ แมงมุม,มเอาให้เล็กเอาให้เล็กนี่กูมาถูกทางแล้วเนะี่ยยิงแล้วเนี่ยฮะอ่าฮะอ่ะฮะือาหาอนึนี่ที่มันเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยคงจะเป็นภาพดวงตานะไอ้ที่มันเป็นพวกเครื่องโจมเครื่องจักรอะแต่จริงแล้วน่าจะเป็นในพวกนี้มากกว่าโอ้ยเฮียอนะไรเนี่ย แดดมีแดแดมีน้ำมันจะไปหมกักบุ่มความอร่อยอยู่ในนี้ฮกดกินกันได้ทั่วถึงเลยทีเดียวเชียวอร่อยเบย์ต้องทำลายอย่างแน่นอนครับจะให้คุลงไปเหรอมาหนีมา ล,ล,ล็อกล็อกล็อก t ั o u b l e trouble มึงตัวแรกเลยอะไรเอ,เอ้ยโดนไม่ได้โดนไม่ได้ขวาเนี่มันแรงแรงกว่าเยอะตกไปแล้วหนึ่งตัวเอาไปกินอือ มีอะไรอีกไปจัดมาตรงนี้มันสีแดงอืออือสีแดงใช่ไหมแดงแรงหึือืมอื้อุ้ยน้ำน้ำ น้ำมันไหลอือมาจอโกลนัสสองวัดเด็กวามันวิ่งมาแล้วมันไม่ใช่เราครับมันไปไม่ได้มันมีน้ำอยู่มันมันเยอะมากอือโอ้โห่ฟิวต้องด้านหลังต้องด้านหลังอือวิ่งมาแล้ว เชื่อช so, uh, ิบหายมองยืนเลี้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่ๆมันต้องมีสักทางสิโอ้ยเอ้อเดสมอลเล่ยูสโกอฟยูสเลยครับ นี่ไหนก็นี่ไหนละมาอืออือเอ้ยเกือเกืองูจะตกไปตายอือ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 ,อเหลือตัวแล้วเหลือตัวแล้วมานี่เลยมนาะอ่ะตายเลย มามันวิ่งมาเล่าอ,อืออือแบ๊ันเต้บอเจ็บจังเบอร์เละแม่งส,งสองตัวทำ n ก r a เรชั่นยูวินดงความยิดีด้วยนะชนะไหนวะทางอยู่ตรงไหนวะนี่เหรอมึงคิดว่ากูโอเคไหม ตายไปครั้งหนึ่งเนี่ยเกมโอไปครั้งเนี่ยเสร็จแล้วอมันดูเหมือนเราโอเคมากเลยนะโอเคครับก็คงต้องโอเคแล้วล่ะก็พาร์ทหน้าคิดว่าน่าจะมาทำลายมันนะครับเดี๋ยวดูนี่กันดีกว่ามิชชั่นคอมพิว อก็เก็บไม่ได้เยอะเท่าไหร่กุญแจก็ไม่มีหาไม่ได้คะแนนน่าสีล้านเดทหนึ่งโดนลบแลกเอสโอ้ยเจอกันพาร์ทหน้ากับดีเดซีดีวไมค์คายในรายการ DTV Game Show แล้วกับผมมิสเตอร์ดีนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม